สวัสดีครับทุกคนผมอยู่ในกราฟของ Bitcoin ยู เอส ดี นะครับแท่งละ สามสิบ นาทีนะครับ ในจอนี้ ที่ cursor นะครับเส้นประแนวตั้งนี้นะครับอยู่ ที่ ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันพฤหัสที่ สิบ นะครับ คือเมื่อวานนี้ นะครับ ก็ เวลานั้นเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เอ ไอ Profit บี ห้าเก้า Pro นะครับได้สร้างเส้นฟ้าขึ้นมาเป็นแนวรับแนวต้าน ที่ตรงนี้นะครับ สองเก้าสี่หกสามจุดเจ็ดแปด นะครับแนวรับแนวต้านนี้ก็ส่งอิทธิพลไปยังอนาคตนะครับ ไปเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งถึงวันนี้ นะครับ วันนี้ก็คือ เปิดตลาดมา เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็นี่สภาพของแท่ง เจ็ดโมงเช้า นะครับของวันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับวันศุกร์ นะฮะ แล้วก็เส้นสีฟ้านี่ก็เป็นแนวรับแนวต้านนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาอยู่ใต้เส้นนี้แปลว่าเส้นฟ้านี้เป็นแนวต้านนะครับ เรามาดูปฏิกิริยาของ อ่าราคาว่ามันทำยังไงกับเส้นนี้นะครับ ก็ ราคาขึ้นไปชน เส้นฟ้านะครับชนแล้วไงอีก ชนแล้วก็ นะครับหดขาลงทันทีเลยนะฮะดูนะครับนี่ ชนปุ๊บหดลงมาเลยนะครับนี่เขาเรียกว่า rejection นะครับ พอหดปุ๊บเนี่ยแท่งถัดมา เป็นแท่งแดงลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็มีลูกศรชี้ลงด้วย นะครับนี่แปลว่ามันชนเส้นฟ้า ซึ่งเป็นแนวต้านแล้วมันจะลงนะครับแล้วก็ เป็นลูกศรสีแดงอันแรกหลังจากที่เป็นสีเขียวมานะครับนี่เพราะนั้น เมื่อมันมันเด้งลงแบบนี้แล้วมีเส้นฟ้าเป็นแนวหลังนะครับคือเด้งเส้นฟ้าลงข้างล่างแปลว่ามีเส้นฟ้าหนุนหลังอยู่ข้างบนนะครับเพราะนั้นเราสามารถที่จะเข้าขายที่แท่งนี้ นะครับแล้วไปปิดทำกำไร เมื่อราคาเคลื่อนตัวไป สามสิบ ดอลลาร์ลงล่างนะครับซึ่งจะทำให้เรารวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเราเอาแค่นี้พอนะครับเราไปดูนะครับ สมมุติว่าเราขายที่ราคานี้ ปิดแท่งนี้นะครับขาย แล้วเราจะให้ราคามันเคลื่อนลงไป สามสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วเราจะปิดทำกำไรที่ตรงนั้นซึ่งจะทำให้เรารวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องไปจัด นะครับไปจัดขนาด lot size ที่เมื่อราคาเคลื่อนที่ไป สามสิบ ดอลลาร์แล้วจะทำให้เรารวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือสิ่งที่เราจะทำในการ ตั้งขนาด lot size นะครับ ซึ่ง ก็ มีวิธีทำอยู่นะครับ ใครสนใจก็ผมสอนให้ฟรีได้นะครับ ทีนี้เรามาดูต่อราคาในนี้นะครับ เราไม่ได้สนใจว่าเราลงไม้ใหญ่ไม้เล็กยังไง ดูแค่ว่าถ้าราคามันเคลื่อนไปตามทิศทางที่เราเข้าเข้าซื้อเข้าขายเนี่ย แล้วมันไปที่ สามสิบ ดอลลาร์ นะครับ เคลื่อนไป สามสิบ ดอลลาร์แปลว่าเราก็จะรวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ตาม lot size ที่เราวางนั่นเองนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น ก็จะประมาณนี้ เรามาดูว่าหลังจากเราเข้าขายแล้วนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ เราเข้าขายที่ตรงนี้นะครับ ขาย นะครับ เซล นะครับ พอเราเข้าขายปุ๊บเนี่ย เราทันทีทันใดเดี๋ยวนั้นเลยนะ รีบตั้ง take profit หรือ ที พี นะครับ ที่ราคาต่ำลงไป สามสิบ ดอลลาร์นะครับ อ่า เราโคลนตัวนี้ขึ้นมาไปวางไว้ที่เดียวกัน แล้ว เลื่อนมันไปเป็น ที พี นะครับ ที พี take profit บวก สามสิบ ดอลลาร์ แปลว่าราคามันเคลื่อนลงไปข้างล่าง สามสิบ ดอลลาร์ แล้วเรา ก็จะ take profit นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ ห้าหนึ่ง ก็เป็น สองหนึ่ง นี่นะครับ ต้องไปที่ตรงนั้น แล้วเราเลื่อนไปอีก สองแท่ง เป็น สามร้อยสาม นะครับ นี่ ตรงนั้นคือตรงที่เราจะทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้คือราคา สี่สองหนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับ สี่สองหนึ่งจุดหกเจ็ด นี่นะครับ นี่คือราคามันจะเคลื่อนลงไป สามสิบ ดอลลาร์นะครับ นี่ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น พอผ่านไป สามสิบ นาทีนะครับ เราเข้าขายที่แท่งนี้นะครับ ราคาปิด แปลว่าแท่ง แปดนาฬิกา แปลว่าปิดที่ แปดนาฬิกาสามสิบนาที แปดสามสิบนาที แปดครึ่ง เราเข้าขายปุ๊บนะครับ อันนี้ ปิด เก้า นะครับ ปิด เก้าโมง ก็ราคายังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ ไปอีกแท่งหนึ่ง เกินเป้าไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาแค่ไม่เกิน หนึ่ง ชั่วโมง ในการที่จะรวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พอถึงตรงนี้แล้วมันก็จะ take profit นะครับ ทันทีที่เราตั้ง take profit เอาไว้แล้วเนี่ยนะครับ สมมติว่าผมย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไป ตอนที่เราตั้ง ที พี เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็รีบไปตั้งนะครับ Stop Loss เผื่อว่าเราเข้าผิดทางนะครับ เราจะได้ปกป้องต้นทุนเราเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้น เราก็จะตั้งนะครับปกป้องต้นทุนเอาไว้ที่นะครับ เอาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ยอดสูงของตรงนี้นะครับ เหนือเส้นฟ้าขึ้นไปห่างไปไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น เอส แอล นะครับ ผมโคลนนี้ขึ้นมา แล้วไปวางไว้ที่ยอดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ตัดขาดทุนนะครับ stop stop loss นะครับ นี่ ถ้าราคามันย้อนกลับขึ้นไปถึงระดับ เอส แอล ตรงนี้เราก็จะปิดเทรดยอมรับผลขาดทุนนะครับ แต่ถ้ามันลงไปข้างล่างแล้วเคลื่อนไป สามสิบ ดอลลาร์ เราจะ take profit แล้วเอากำไร สามสิบ ดอลลาร์นั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้เราไปคูณขนาดของไม้ที่เราวางลงไปนะครับ หรือว่าขนาดของ lot size ก็จะทำให้เรารวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ปรากฏว่าภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากเข้าเข้าขายนะครับ เราก็รวยขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ปิดเทรด จากนี้ไปมันจะเป็นยังไงช่างมันไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะครับ เราก็ปิดเทรดแล้วก็ไปพักผ่อนนะงานวันนี้ทั้งวันเอาแค่นี้พอก็ได้ เพราะว่าเรารวยขึ้นแล้ว สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ รวยขึ้นวันละ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้มหาศาลมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราซื้อหุ้นแล้วรอเงินปันผลเนี่ย โดยมากโดยเฉลี่ยก็จะได้ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่แหละนะครับ ปันผลทั้งปีผลประกอบการออกมาแล้วเขาปันผลให้เรา สี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับ นั่นคือเรารอทั้งปี ถึงจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เราทำงานแค่ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วเราได้ สี่เปอร์เซ็นต์ มหาศาลมากนะครับ อย่าคิดว่ามีน้อยมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นพอได้ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเราสามารถปิดเทรดเราเลิกเลยไปทำอย่างอื่นไปพักผ่อนนะครับ แค่นี้เลยจริงๆนะครับ นี่คือเรียกว่า cashcowatm นะครับ ก็คือเหมือนไปซื้อแม่วัวมานะครับ ให้น้ำให้หญ้ามันนะฮะ พอมันมีลูก เราก็นะครับ ขอแบ่งนมจากลูกมันนะรีดนมมาเราไปขายนะครับ ได้เป็นเงินสดนะครับ เปรียบเสมือนแม่วัวเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คอยรีดนมวันละครั้งนะครับ แล้วนมนั้นเปลี่ยนเป็นน้ำนมนั้นเปลี่ยนเป็น เงินสดนะครับ เรียกว่า cashcowatm ครับ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ใจเย็นทำแบบนี้ได้วันละครั้งแค่นั้นแหละนะครับใจเย็นๆอย่าโลภ นะครับ มันก็จะเหมือนเรามีตู้ เอ ที เอ็ม เอาไว้เบิกเงินสดทุกวัน นะครับ นี่คือไอเดียนะครับ ก็ใครอยากทำเป็นนะฮะแน่นอนมันฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ ในทางปฏิบัติหน้างานจริงเนี่ย มันต้องฝึกเยอะมากนะครับ เพราะว่าเราจะ เราจะแพ้ความโลภในใจเรานะครับ เพราะฉะนั้น กว่าจะทำใจให้ยอมรับผลตอบแทน สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเทรดได้เนี่ย นะครับ เราอาจนะถ้าไม่เชื่อไม่เชื่อคนที่เขาเคยมาแล้วเนี่ย เราอาจจะนะฮะต้อง นะครับจ่ายค่าเทอมเยอะมากก็ได้นะครับ เพราะว่ายิ่งดื้อยิ่งยิ่งพังนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดื้อมักจะพังนะฮะแต่ใครที่คิดว่าโอเคเขาแนะนำแบบนี้เราก็ทำตาม นะครับ ไม่โลภ นะฮะทำตามที่เขาบอก แล้วก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆทีละนิดนะนั่นคือวิธีที่ถูกต้องที่สุดนะครับอ่าโอเค ทีนี้ก็ติดตามดูได้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพาเอากรณีศึกษามาโพสต์ มาอัดเป็นคลิปให้ฟังเรื่อยๆ แบบนี้ ไปเรื่อยๆนะครับ เราดูจากของจริงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะ เข้าใจและทำเป็นนะครับ แน่นอนจะทำเป็นจริงๆ ได้จริงๆเนี่ยมันก็ต้องลงมือทำด้วยด้วยของจริงนะครับ ฟังคนอื่นพูดก็อย่างนั้นแหละ นะครับ ต้องลงมือจริง เจ็บจริง นะฮะได้เงินจริงรีดนมวัวจริงฮะเปลี่ยนเป็นเงินสดจริงนะก็ ใครสนใจก็นะครับ บอกผมได้นะครับ ยินดีสอนให้ฟรีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ